สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ แนะนำวิธีการใช้งานนะครับออสซิลโลสโคปมัลติมิเตอร์นะครับ 2 in 1 นะครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุด ขนาดพกพานะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ที่เขาให้มาด้วยนะครับ ก็จะเป็น ตัวออสซิลโลสโคปนะครับ ชุดนี้นะครับกระทัดรัดนะครับดีนะครับ เหมาะสำหรับ พกพาหน้างานนะครับ ชุดนี้ก็จะมี แบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ 2 in 1 หมายถึงนะครับในเครื่องเดียวก็จะมีสองระบบนะครับ ก็จะมีออสซิลโลสโคปแล้วก็มัลติมิเตอร์นะครับ วัดพวก แรงดันโวลต์ไฟ แล้วก็ พวก คาปาซิเตอร์ ไดโอดต่างๆนะครับ ได้ตามปกติเลยนะครับ ชุดนี้นะครับ แล้วก็ ใช้งานนะครับไม่ยุ่งยากนะครับ ชุดนี้ใช้งานได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะพามา test วัด คลื่นดูนะครับ ครับผมเดี๋ยวมาลองเปิดไปโหมดนะครับ ใช้งานนะครับออสซิลโลสโคปกันดูนะครับ ปรับไปความถี่นะครับ ย่าน โวลต์นะครับ AC นะครับ ย่าน AC 220 โวลต์ดูนะครับ เดี๋ยวมาลองวัด แรงดันไฟดูนะครับ ปรับไปให้ถูกย่านนะครับ กระแสตรงกระแสสลับนะครับ ตอนนี้ผมปรับไปที่กระแสสลับนะครับ AC 220 นะครับ เดี๋ยวมาลองวัด ไฟดูนะครับ โอเคนะครับ 226.2.3 โวลต์นะครับ โอเคนะครับ ผมปรับไปที่ โหมด AC นะครับ เดี๋ยวลองมาวัด กระแสตรงดูนะครับ ปรับไปที่ย่านกระแสตรงนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ผมไม่ได้ใส่ขากล้องนะครับ อาจจะ ดูลำบากหน่อยนะครับ ปรับไปกระแสตรงแล้วนะครับ ผมจะมาวัดแบตเตอรี่นะครับ ชุดนี้เป็นชุดโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวผมมาลองวัด แบตเตอรี่กันดูนะครับ กระแสตรงแล้วนะครับ โอเค กระแสตรง 24 โวลต์ DC นะครับ สถานะนะครับ ก็จะบอกอยู่นะครับว่าเราปรับไปโหมดย่านไหน ดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้นะครับ DC คือมิลลิโวลต์นะครับ MV นะครับ โหมดนี้ก็คือโหมด DC นะครับ เดี๋ยวปรับไปโหมด ออสซิลโลสโคปกันนะครับ OSC นะครับ ปรับไปที่โวลต์นะครับ ปรับไปที่โวลต์กระแสสลับนะครับ แล้วกด auto ไปเลือกโหมดออสซิลโลสโคปนะครับ โหมดออสซิลโลสโคปนะครับ แล้วก็ปรับย่านความถี่ไปที่นะครับกระแสสลับนะครับ และนะครับไปเลือกช่องนะครับ CH นะครับ คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับให้เป็นโวลต์นะครับ ให้แรงดันให้สูงขึ้นนะครับ 300 โวลต์นะครับ โอเค ไปที่ x1 ทับ x3 นะครับ 300 โวลต์แล้วนะครับ ก็คือจะวัดกระแสไฟ 220 นี่แหละครับ แต่ก็ไปที่นะครับ เลือกไปที่ CS 300 โวลต์นะครับ 300 โวลต์ นี่ไงครับ 300 โวลต์นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาไปจิ้มนะครับ วัดดูนะครับ กระแสสลับไหมนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าอยู่ในโหมดในกระแสสลับที่เราจะวัดแล้วนะครับ เราก็ไปวัดเลยนะครับ จิ้มเข้าไปเลยนะครับ โอเค มาแล้วนะครับ นี่ไงครับ เป็นคลื่น pure sine wave นะครับ อินเวอร์เตอร์เป็นคลื่น pure sine wave ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็จะรู้เลยว่าอินเวอร์เตอร์นะครับแต่ละรุ่นนะครับเป็นคลื่น pure sine wave หรือ modified sine wave นะครับ เราก็สามารถเช็คคลื่นความถี่ของอินเวอร์เตอร์แต่ละรุ่นได้อย่างละเอียดเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะแนะนำวิธีการใช้งานออสซิลโลสโคปในเบื้องต้นนะครับ และมัลติมิเตอร์ในออสซิลโลสโคปนะครับมัลติมิเตอร์นะครับ 2 in 1 เครื่องนี้ในเบื้องต้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมไม่ขอลงรายละเอียดเชิงลึกนะครับ เนื่องจากวิดีโอจะมีความยาวนะครับ